ก็มาอยู่กับพีโกเด้นแล้วเราก็มาอยู่กับเฮ้ย Build Boat map ใหม่ เรื่องง่ายๆแบบสร้างเรือนั่นแหละ มาเลือกกราฟิกกัน โอเคเลื่อนกันเยอะ มา วันนี้สิ่งที่เราจะสร้างเลยคือ บัคนั่นเอง บัคแรกคือขั้นตอน วิธีทำคือ ไม่ใช่สิ อ่ะบัค นี่ จากนั้นก็ เราต้องมีบล็อกทอง ก่อนนะ ซึ่งหาได้จากการเปิดกล่องสุดท้ายหรือถ้าใครไม่มี ก็อย่าทำมาตอนนี้สิ ถ้าใครไม่มีก็ใช้บล็อกแก้วก็ได้ มา นี่ บล็อกทองทำรูปเป็นตัวบวก แบบนี้ พอเสร็จแล้ว เนี่ย สิ่งที่เราต้องมีเลยคือ อันหนึ่งมันอยู่ไหนอันนี้ไง อันนี้ตั้งขึ้น ไว้ปักตูดเรา อย่างที่สอง บล็อกกาวเฮ้ยอยู่ไหน ได้จากการสุ่มเหมือนกัน ได้จากการสุ่มซื้ออ่ะ วางทับตัวเราไปเลย แบบนี้ อันนี้ไข่นี้ก็เสร็จละ ขั้นตอนต่อไปลบบล็อกที่มันต่อเข้ามา2บล็อกด้านล่าง หรือบันไดนี่แหละลบไปนี่คือบล็อกลอย บล็อกกับลอยแบบนี้ ซึ่ง บล็อกเนี่ยไว้ผ่านเกมที่โคตรดีแล้วมีโปรด สิ่งละเฮ้ย โอเคโหลดแล้วมา ซิ่ง ดาน ต้นมะพร้าว เฮ้ยต้องรออีกแล้วเอ๊ะอันนี้คืออะไร อ๋ออันนี้ ผมต้องรอจนกว่าพื้นมันจะซัมมอนไม่งั้นอันนี้มันจะไม่นับ เออ ชีพายแล้ว นี่ พื้นขึ้นแล้ว โอเค เมื่อพื้นขึ้นก็ไปด่านต่อไปได้ ชึบ ซิ่งละ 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 ชึบ นี่นะ พอเราถึงเส้นชัย แบบนี้เลย พอเราถึงเส้นชัยแล้ว นี่ ลบ เดินมาเลย โอเค งั้นตัดช่วงที่น่าเบื่อนี้ไปก่อนแล้วกัน โอเค มา บั๊กที่สอง บั๊กที่สอง ก่อนอื่น เราต้องมีสิ่งนี้ นั่งไป มันหาบล็อกลาวาแบบนี้ ถ้าตัวเรานะ แล้วอันนี้ ตรงนี้ พอได้แล้ว มันจะเป็นบั๊กนี้ นี่นะ นี่ ไป นี่นะ นี่ นี่ มันคือแบบ ต่ำนิด ต่ำนิดนึง ต่ำอีกนิด ต่ำอีกนิด เออ บั๊กนี้ผ่านชิวๆ ไม่ใช่ชิวธรรมดา ชิวมากๆ เลยด้วย แบบ รอนานนะ รอนานเลยนะท่านผู้ชม นี่ คือผมมันปรับกราฟิกมันตรง แต่ว่ามันช้า มัน อุ้ย นี่มันด่านฮิตต้านี่นา เชี่ย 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 ด่านนี้ความสูง โอ้ย เกือบละ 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 อย่าโดน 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 ด่านคราเคน ด่าน อูบบัว อูบบัว เป็นอะไรที่หวาดเสียวที่สุด มาด่านต่อมา ด่านเคมี ด่านสุดท้าย เอ๊ะ เอ๊ะ เหล็กกระเด้งกันนะทุกคน นี่นะ ชึบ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  เนี่ย นี่ ถึงแล้ว โอ้ย ไม่ หมวกหาย โอเค หลีกล่าง บั๊กที่สาม เปิด นั่นคือบั๊กสุดท้าย มันทำยากเลยนะทุกคน แต่เนี่ยไม่ใช่ นี่ นี่ ถ้าทุกคนอยากให้มันช้า ทุกคนก็ทำเหมือนผมเลย แต่จริงๆ ตรงกลางเขาใช้สองบล็อกกัน อาชืบ อาชืบ อันเซตเนี่ยต้องเสีย 3,000 บาท คือเก้าอี้นี้ เก้าอี้ควบคุม นี่ พอเสร็จแล้ว นี่คือแม่เหล็ก หมุนไป กด นี่ ตามนี้ เฮ้ย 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 รีตัวก่อน เหมือนหนึ่งบล็อกจะบั๊กนะครับทุกคน แบบนี้ อันนี้ อันนี้ ชึบ ชึบชึบ บล็อกเหล็ก ต่อไป นี่ไง เก้าอี้ เก้าอี้ถามว่าไว้ตรงไหนก็ไว้ที่เดิมนั่นแหละ นี่ไง เอาเฮ้ย นี่นะ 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 เอ้ย เจ๊เจ๊เจ๊ เหี้ย ตายอีกแล้ว เอ้ย บ้าอะไรเนี่ย เอาจริงๆนะ มันแบบ อะ เอาจริงๆมันไม่ต้องอันเดียวก็ได้ เราใช้สองอันให้มันคู่ขนานเลยก็ได้ ใครวะ นี่ แค่นี้ไม่เอา ไม่เอา นี่ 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 อันนี้ อันนี้ โอเค ชึบ นี่ ชึบ พอเสร็จแล้ว นี่ นี่ ต่อไป นี่ อันนี้เน้นเท่ไว้ก่อนนะครับ ชึบ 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 นี่ ทุกคนต้อง control ดีๆ ไม่งั้นทุกคนจะเป็นเหมือนผมเมื่อกี้ ก็คลิปนี้ ก็ปิดเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณมากครับที่มาเข้ามารับชมกัน ขอบคุณครับ